ไฟท็อปเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นได้ยังไง นะฮะ อธิบายอย่างนี้เลยนะฮะ ท่านใส่ปุ๋ย ท่านฉีดยา ทุกชนิดยกเว้นยาฆ่าแมลง กับยาลาเท่านั้นที่ไม่เป็นอาหารของต้นไม้ถูกไหมฮะ ต้นไม้จะต้องเอาไป ปรุงเป็นแป้งเก็บไว้ที่ใบ ไอ้ความหนาของใบคือแป้งล้วนๆพอต้นไม้จะเอาไปแตกใบอ่อนไปออกดอกต้องเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลเหมือนที่เมื่อเช้าเราคุยกันไว้ ทีนี้เมื่อน้ำตาลวิ่งสู่ต้นแต่ต้นไม้ ไม่ได้เอาไปแตกใบอ่อนไม่เกิดการออกดอก เช่นใครที่เคยทำสารไว้แล้วเคยทำสารมาภายในสองเดือนถ้าต้นไม้ท่านไม่ออกดอกไม่แตกใบอ่อนไฟท็อปจะถามหาทันที มีใครเคยเจอเคสนี้ไหมฮะ เจอเจอทุกคนเพราะน้ำตาลมันไม่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหนเลยมันถูกเคลื่อนย้ายออกจากใบ มาอยู่ที่กิ่งมาอยู่ที่ลำต้นเพราะนั้นลำต้นกับกิ่งมันจะอวบอ้วนหอมหวานด้วยน้ำตาล สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลกนี้ชอบน้ำตาลทั้งนั้นค่ะหอมหวาน ไฟท็อปซึ่งอยู่อาศัยอยู่ในดินมันจะเข้าเจาะทันทีเพราะอาหารเหลือเฟือหอมหวาน นะฮะ เพราะท่านฉีด เจ็ดถึงสิบ วัน สิบห้า วันตามกฎเกณฑ์กติกาที่ท่านยัดเยียดให้ต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้ใช้ไม่หมด ใช้ไม่หมด ต้นไม้มันก็เลยอวบอ้วนเลย ไฟท็อปก็เลยถามหา ทีนี้เมื่อเชื้อไฟท็อปมันเข้าเจาะมันเจาะยังไงฮะมันเจาะทุกเซลล์ของต้นไม้ที่เซลล์นั้นอ่อนแอ เซลล์นั้นอ่อนแอ ทีนี้พอพูดถึงเซลล์นั้นอ่อนแอผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อน อธิบายถึงท่อน้ำของต้นทุเรียน ให้เอาหลอดกาแฟมาตั้ง ตั้งชิดกันทุกหลอดอยู่ในแนวตั้งนั่นคือท่อน้ำของทุเรียน ถ้าใคร มีอะไรคมๆลอง section ก็คือตัดต้น ให้แบบกริบเลยเงี้ยท่านจะเห็นเลยว่าเปลือกทุเรียนมันจะเป็นรูๆเลย เปลือกทุเรียนน่ะ เพราะเปลือกทุเรียนคือท่อน้ำมันจะเป็นรูๆนึกภาพนะเพราะนั้นใบคายน้ำลำต้นเกิดสุญญากาศปริมาณน้ำที่ดินต้องมีถึงจะวิ่งสวนไปได้มันเป็นหลอด รากทุเรียนก็เป็นหลอดเพราะนั้นท่อน้ำทุเรียนก็เป็นหลอด เชื้อไฟท็อปที่มันเจาะหลอดไหนที่ เซลล์ไม่ไม่ไม่แข็งแรงมันก็เจาะเลยเจาะเข้าไป พอเจาะเข้าไป แผลหรือหลอดตรงนั้นที่มันเกิดการติดเชื้อจนเชื้อเยอะมันก็เกิดการกลมหนองอักเสบเหมือนเรา หนองแตกออกมา นั่นคือเชื้อตรงนั้นปริมาณเยอะที่สุด แล้วใครเคยสังเกตไหมว่าถ้ามันเป็นตรงจุดตรงนี้ พอตรงนี้หายปุ๊บมันจะไปโผล่ตรงนี้ฮะ ในแนวเดียวกันคือหลอดเดียวกัน มันเป็นอย่างนี้มันไม่มีว่าเกิดตรงนี้จุดมาตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดไม่มี ไม่มี ใช่ไหมฮะ ลองนึกภาพนึกภาพนึกภาพเถียงได้นะเถียงได้ เถียงได้ว่าผมไม่มีปืนมาเถียงได้เลย ตรงนี้คือเชื้ออักเสบที่สุดมันก็เลยกลมหนองแล้วก็แตกมา แต่พึงสังวรว่าเชื้อตรงนี้ตั้งแต่โคนไปถึงยอดเชื้อเชื้ออันนี้คือหลอดอันนี้มีเชื้อไฟท็อปเข้าไปแล้วแต่ตรงนี้มันเกิด เชื้อเยอะอักเสบกลมหนองแตกมาเวลาเวลารักษา ท่านจะต้อง ขูดหลอดนี้แหละ หลอดข้างๆที่ติดอยู่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะฮะ แต่ทุกทีกูมีจุดตรงนี้แหละกูวนแม่งตรงนี้แหละ ผ่านนะฮะ ไอเชื้อไอหลอดข้างๆที่มันบางทีมันไม่ติดมันเลยติดเข้าไปด้วยเพราะท่านไปสะกิดผิว นะฮะ วิธีการรักษาเชื้อไฟท็อปเมื่อมันเป็นจุดดำๆตรงนี้รักษาให้เร็วที่สุด พยายามขูดขูดแค่ให้เห็นว่าเส้นเชื้อมันลามยังไงมันจะต้องลามขึ้นบนและลงล่างเท่านั้นตามหลอดน้ำส่วนข้างๆผมบอกเลยว่าขูดห่างแค่นี้พอหลังจากที่หมดเยื่อดำๆแต่ ขึ้นกับลงเนี่ยอย่างน้อยๆเลยไปอีกยี่สิบเซนเลยจ้ะ ทีเดียวหายขาด ทีเดียวหายขาด แต่เชื้ออันนี้มันไม่ได้หมดไปนะเมื่อไหร่หลอดนี้มันเกิดการอักเสบอีกมันก็ถ้าเป็นจุดนี้ยังไงเดี๋ยวมันต้องเป็นตรงเนี้ยหรือไม่ก็ยอดตรงเนี้ย มันไม่มีมาเบี่ยงเลยฮะลองสังเกตดู ใช่ไหมฮะเพราะนั้นวิธีการที่ไม่ให้ต้นเป็นเชื้อไฟท็อปง่ายนิดเดียวเองฮะ อย่ายัดเยียด ให้กับต้นไม้ ก่อนจะฉีดอะไรถามว่ามึงหิวยังต้องการอะไรไหม ไม่ใช่พอครบสิบวันท่านก็ฉีด ไม่ใช่ฮะ อาหารเหลือคือน้ำตาลเหลือในต้นมะไหล่ปุ๊บเรียบร้อยเชื้อราเจาะหมดทุกตัว สวนผมทำแบบนี้ทุกคนไปสวนผมเหยียบสวนผมบอกว่าทำไมทุเรียนสวนอาจารย์ไม่เคยตายด้วยโรคบอกมีมีมีเป็นโรคมี แต่เชื้อตัวนี้ผมไม่ให้ค่าเลยต้นผมเอาจริงๆไม่เคย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ที่ตายกับไอ้ต้นเน่าโคนเน่าเนี่ยไม่รู้จักมันเน่ากันยังไงอะ ไปดูฮะต้นไม้ผมแข็งมาก ไม่แข็งได้ไงอะไปฉีดยาสิบสองครั้งเต็มที่ ใบใบเต็มที่ก็สี่ทีที่เหลือที่ดอกกับลูกหมดเลย ผมไม่เคยไปยัดเยียดให้ต้นไม้แต่พวกเราพยายามอวดรวยอวดรวย กลัวร้านมันจน ซื้อไปฉีดซื้อไปฉีด แป้งเหลือแป้งเหลือต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วกระจายสู่ทั่วต้นเชื้อก็เจาะ เชื้อโรคเจาะหมด ส่วนผมอย่าถามผมว่าเชื้อไฟท็อป ใช้ยาตัวไหนโง่ฮะโง่มากๆกล้าพูดเลย อธิบายไม่ถูก เพราะไม่เคยโดนกับตัวแบบ เป็นเชื้อแบบ คือคือ เยอะแล้วตายอะฮะ เพียงแต่เป็นฮะเป็นทุกวันทุกวันนี้ก็มีเป็นนะฮะเพราะว่าเราเราเราไม่สามารถบริหารจัดการให้เซลล์มันแข็งแรงทุกเซลล์ได้ แต่ถ้าผมเป็นผมก็แค่ขูดขูดดูเนื้อเยื่อถ้ามันยังขาวอยู่เลยขึ้นไปตามแนวดิ่งขึ้นยี่สิบเซนลงยี่สิบเซน แล้วผมทำผมง่ายมากเลย แค่ขูดหา เอา phosphoric acid ก็คือตัวโพลีอาฟอนเมื่อกี้ เอาถังสิบแปดลิตรมา ถังยาฆ่าแมลงถังยาอะไรก็ได้ถังสิบแปดลิตรเติมน้ำลงไป สิบห้าลิตรหรือสิบแปดลิตร ใส่ฟอสฟอริกลงไปสามร้อยซีซีใส่คอไพรีฟอสลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้คอคอคอไพโดนแบนแล้วก็แนะนำให้ใช้พิริมีฟอสแทนนะฮะใกล้เคียง อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่จ้ะพิเทียม อันนั้นเจอปุ๊บกลับบ้านนอนเลยแต่ก่อนที่จะกลับบ้านต้องพิสูจน์ให้รู้ว่ามันคือไฟทอปฟอราหรือพิเทียม โดยจะต้องถอดแมสออกแล้วจมูกไปดมอันนี้พูดเรื่องจริงนะฮะดมเลย จมูกไปดมเลยฮะ ถ้ามีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหม็นเน่า ไฟท็อปถ้าไม่มีกลิ่นพิเทียมเดินกลับบ้านนอนไม่ต้องไปไม่ต้องไปขุดเอาปูนไปทาเอาไร้สาระมากเลยเดินกลับบ้านนอนเลย พิเทียมถ้าดมแล้วไม่มีเหม็นเน่าไม่มีกลิ่นกลับไม่ต้องไปเจาะเสียเวลากลับบ้านนอนเลย จะเป็นเฉพาะต้นสาวๆ
ขูดรอบดูอะต้นเนื้อมันใสหมดเลยแต่ใบมันร่วงหมดเลยเป็นอะไรคะข้างล่าง
อ่ะให้สันนิษฐานอย่างนี้นะฮะ เชื้อไฟท็อปเชื้อไฟท็อปเนี่ยไม่ใช่จับ เป็นที่ต้นอย่างเดียวบางทีก็เป็นที่คอดินบางทีก็เป็นที่ระบบราก ทีนี้วิธีการดูว่าต้นไม้ต้นนี้มันเป็น คือพิเทียมเราตัดทิ้งได้เลยนะฮะถ้าพิเทียมไม่ออกการนี้มันจะต้องเป็นไฟท็อปแน่นอนแต่ไฟท็อปเกิดที่ไหน คอดิน หรือเป็นที่ระบบรากวิธีการสังเกตก็คือใบท่านจะ เริ่มกระด้างขึ้นเรื่อยๆใบจากใบดำมัน ท่อน้ำมันถูกตัดถูกตัดไปเรื่อยๆเพราะมันเป็น เชื้อไฟท็อปเข้าทำลายท่อน้ำต้องเสียหายเพราะฉะนั้น ท่อน้ำเกิดการรั่วใบท่านจะต้องถอดสีแล้วเริ่มกระด้างไปเรื่อยๆนะฮะแต่ส่วนใหญ่ใบจะไม่ร่วงหล่นนะฮะไม่ร่วงหล่น จำไว้เลยนะฮะ ใบจะถอดสีกระด้างจนเหลืองทั้งต้นเลย ไม่มีแว็กที่ใบนั่นแหละฮะไฟท็อปแน่นอน นี่คืออาการไฟท็อปอย่างเดียวไม่มีอาการอื่นแทรกซ้อนกล้ารับประกันแต่จะเป็นที่ เน่าคอดินหรือเป็นระบบรากอ่ะท่านต้องเอาจมูกลงไป ดม อันนี้พูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องจริง ดมเลยฮะก้มไปที่โคนต้นเลย ดมมีกลิ่นไหมถ้ามีแสดงว่าเน่าคอดินพอเน่าคอดินมันต้องสัมพันธ์กับระบบรากอยู่แล้วแต่บางทีคอดินไม่มีกลิ่นเลย แต่ตามรากนี่หมดเลยลองขุดดูจ้ะ นั่นน่ะคือปัญหา นั่นแหละคือปัญหา วิธีการรักษากรุณาอย่าถามผมเลยฮะ การเน่าคอดินสวนผมไม่มีไม่เคยเป็นไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่ผมเจอเน่าตามต้นแล้วผมจะปล่อยให้มันลามทีครึ่งต้นแล้วผมค่อยรักษาด้วยเพราะผมไม่เคยตายด้วยเชื้อไฟท็อป เชื้อไฟท็อปที่เป็นที่ระบบเน่าคอดินกับระบบรากทั้งหมดจำไว้เลยฮะ พยายามอย่าให้น้ำไหลผ่านโคนต้น นั่นคือวิธีแก้ที่ดีที่สุดเพราะเชื้อไฟท็อปอาศัยอยู่ในดินซึ่งมันเป็นจุลินทรีย์ถ้าน้ำท่วมมันมันหายใจไม่ออกมันต้องว่ายน้ำน้ำไหลมามันก็ลอยตามเพื่อหาเพื่อลอยไปกับน้ำเพื่อหายใจให้ได้พอไปเจออะไรที่มันยึดเกาะได้มันยึดเข้าเลยเกาะเลยเกาะต้นทุเรียนติดเลย นะฮะ วิธีการก็คือเอาดินถมโคนต้นให้สูงไว้ก่อน คุณถมได้ตลอดเวลาถมได้ทุกฤดูกาลไม่ต้องซีเรียสเลยฮะ ความสูงของต้นจะถมไปความเมตรก็ได้ฮะถมไปครึ่งต้นก็ได้ แต่ความกว้างต้องเหลือให้รากหากิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตาย นะฮะรากตะขาบจะหากินตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายทรงพุ่มเลยไปประมาณสองเมตร เพราะนั้นวิธีการให้น้ำตรงนี้ต้องเข้าใจนะฮะทำไมดอกแตกดอกร่วงดอกอะไรเกิดจาก เกิดเกิดจากการเข้าน้ำ เกิดจากสภาพสภาวะอากาศเปลี่ยนมันถึงเป็นเพราะปกติไม่มีใครบ้าให้น้ำทั้งผืน ส่วนใหญ่ให้ในทรงพุ่มใช่ไหมฮะ อ่านั่นแหละ แล้วรากมันได้กินแค่รากมันอยู่ในทรงพุ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยออกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาท่านให้น้ำมาท่านให้ตลอดช่วงฤดูกาลช่วงแล้งท่านจะให้เสมอทรงพุ่มหรือเลยมาก็นิดเดียวนั่นคือรากทั้งหมดได้กับได้ได้ได้ ได้ได้ดูดน้ำเพื่อน้ำวิ่งสวนขึ้นไปได้ประมาณหกสิบพอฝนตกมาตูมในขณะที่เป็นดอกรากทุกร้อยราก จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันกินเต็มร้อยเนี่ยทำให้ดอกแตกดอกร่วง ที่เราเจอกันทุกปี นะฮะ โดยเฉพาะปีนี้ ปีนี้มันจะ toxic อากาศจะสวิงเป็นรุ่นๆเลย ถ้าใครรู้แก้วตีน้ำวงกว้างปีนี้จะไม่เกิดอะไรเลยเห็นไหมฮะหางแย้ที่รุ่นที่เขาร่วงเราก็ไม่ร่วง ทุกอย่าง จบข่าวเลยเพราะเราตีน้ำให้รากกินเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครให้น้ำอยู่ในวงปีนี้มีปัญหาเยอะเลย นะถ้าใครอยู่ในกลุ่มทำสวนจะรู้เลยปีนี้ผมจะตีน้ำวงกว้างให้เห็นเลย บอกใบ้ให้เลยแต่คนไม่ถามก็ไม่บอก